โดนแคนเซิลด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าโอมิครอนค่ะ คิวงานปีใหม่ก็ยังไม่คอนเฟิร์มสำหรับศิลปินหนุ่มอินดี้เต้ย อภิวัฒน์หรือว่าครูเต้ยค่ะ โดยเจ้าตัวก็เผยว่าเนี่ยโดนยกเลิกไปหลายงานเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานต่างจังหวัดงานประจำปี ส่วนงานสอนที่โรงเรียนยังคงทำการสอนอยู่ ไม่ได้มีการเรียนออนไลน์ เพราะว่าเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดค่ะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดแล้วครับครับเพราะว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้ามาแบบนี้อีกรอบนึงจะยังไงครับก็ต้องดูสถานการณ์เนี่ยครับ
ครูเต้ยไม่ได้สอนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ไม่แล้วครับ
ก็สอนที่โรงเรียนเลย onsite แต่ว่ามันปิดก็เลยไม่ไม่ได้ไป
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
กลับมาทำงานงานเยอะไหมคะ
เอ่อตอนนี้เมื่อวันก่อนๆนะครับเพิ่งเพิ่งจะเริ่มมีงานนะครับแต่ว่าเจอโอมิครอนมานะครับเหมือนจะเลื่อนไปอีกแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
cancel ไปเยอะไหม cancel ไปเยอะไหม
เยอะไหมคะ
ครับก็เยอะครับเพราะว่าบางบางจังหวัดเขาก็แบบอ่ามีผู้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้ครับครับเขาก็งดงดจัดงานครับงานปีใหม่ก็ตอนนี้ยังไม่ confirm เลยครับครับที่ที่คิวล็อกไว้นะครับว่าจะยังจัดได้ไหมหรือว่ายังต้องเลื่อนครับตอนนี้เป็นงานแบบต่างจังหวัดครับเป็นพวกแบบงานกาชาดงานประจำปี